สวัสดีในวันที่อากาศหนาวเย็นจ้าทุกคน มีบ้านนั่งหนาวหนาวอุณหภูมิประมาณลบ สามองศาเนาะจ้า วันนี้เป็น วันจันทร์เนาะจ้าของบ้านดาทางเมืองไทยเกิดขึ้นวันจันทร์เนาะ กำลังจะไปเฮ็ดงานพี่น้อง แต่ว่าก่อนจะไปเฮ็ดงานไปหาซื้ออาหารก่อนเนาะจ้า ก็เลยเอาความหนาวเย็นทั้ง ฝั่งอเมริกามาฝากเนาะจ้า ฝั่งอเมริกานี่แต่ละรัฐก็บ่คือกันเนาะพี่น้องนี่คือรัฐมิชิแกนเนาะจ้า เนี่ย บรรยากาศมื้อนี้ หนาวคักพี่น้อง ความหนาวเย็นเนาะจ้า แต่ว่าคือว่าเนาะบ่ว่าคนมนุษย์หรือว่าสัตว์ต่างๆแม่นว่าสภาพอากาศหรือสิ่งแวดล้อมจั่งใดก็ดิ้นรนที่จะมีชีวิตเนาะจ้า คนเฮาคือกันก็ต้องพยายามปรับตัวเนาะ บ่ว่าจะอยู่ในสภาพแบบใดพี่น้อง เนี่ยหนาวคักพี่น้อง โอเคเนาะไอ้ดาก็ขอเว้าต่อเนื่องเนาะจะเกี่ยวกับการเฮ็ดงานของ ฝั่งอเมริกาเนาะพี่น้องจ้ะขออนุญาตเนาะ เอาอันยามขับรถนี่แหละมาแชร์ให้พี่น้องได้ฟังเนาะจ้ะ เป็นการบ่เสียเวลาเนาะ แล้วก็เป็นการบ่ต้องนั่งนิ่งฟังอันดาเว้าอย่างเดียวเบิ่งภาพบรรยากาศไปนำเนาะ แม่น้ำพี่น้องนี่แม่น้ำคาลามาซูเนาะจ้ะ ก็ไหลผ่านไป ยาวๆ นี่เนาะจ้ะ โอเคดาขอเว้าเรื่องไอ้เฮ็ดงานเนาะประสบการณ์การเฮ็ดงานโรงแรมพี่น้องจ้ะขอเว้าย้อนหลังแชร์ประสบการณ์นิดนึงเนาะ อ่าดาบ่รู้ว่าคนที่เคยเฮ็ดงานโรงแรมมาก่อนเคยมีประสบการณ์คือดาบ่พี่น้อง บางเทื่อโรคจิตไอ้แขกมาพักในโรงแรมโรคจิตเด้อพี่น้องจ้ะ อ่าที่ดาว่าโรคจิตเนาะ โอเคไอ้ดาเคยเจอมาเทื่อนึงแหมพี่น้อง แขกมาพักในโรงแรมว่าซั่น อ่าโทรไปหม้อง พนักงานต้อนรับเนาะจ้ะหรือว่า front desk เนาะตั้งแต่คราวดาเฮ็ดงานโรงแรมเนี่ย ว่าต้องการผ้าขนหนูว่าซั่นแหมพี่น้อง ต้องการผ้าขนหนูว่าซั่นบอกให้อัน ไอ้ housekeeping เอามาให้แหน่ว่าซั่น นางกะ หลังจากเฮ็ดธุระเรียบร้อยนางก็เอาผ้าขนหนูไปแล้วพี่น้อง ไปเคาะประตูแล้วเคาะประตูโดนเติบก็บ่เปิดแหม ก็ยืนท่าอยู่หั้นเนาะ พอท่าเพิ่นมาเปิดออกพี่น้อง เสื้อผ้าบ่ใส่ว่าซั่นแหมงึดบ่พี่น้อง นี่คืออันพนักงานไอ้โรงแรมหลายๆคนอาจจะพ้อประสบการณ์แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าคือว่าแขกมาพักเป็นโรคจิตเนาะโรคจิตชนิดนี้ก็บ่รู้ว่าจะเอิ้นโรคจิตแบบใดเนาะพี่น้องแต่ว่าอันบ่รู้ว่าเขาคิดจั่งใดเนาะอาจจะคิดว่าอ้าวเห็นเจ้าของป่าตัวอยู่เขาสิคิดสวาทว่าซั่นแหมอาจจะคิดแบบนั้นเนาะในความคิดของคนจิตบ่ปกติเนาะแต่ว่าสำหรับเฮานี่พี่น้องเฮาบ่แม่นคนประเภทนั้นแม่นบ่ล่ะเฮาเห็นแขกบ่ใส่เสื้อผ้าเฮาก็ปิดประตูปั๊บแต่ว่าอันเดี๋ยวอันฉันกลับมาใหม่เด้อว่าซั่นเธอใส่เสื้อผ้าซะก่อนว่าซั่นบอกแขกเด้อพี่น้องสำหรับนางเนาะจ้ะบอกแขกว่าอันเดี๋ยวสิเอาอันเสื้อผ้ามาให้ผ้าขนหนูมาให้ใหม่ว่าซั่นให้ใส่เสื้อผ้าซะก่อนว่าซั่นไผสิเข้าไปในห้องแม่หรือว่าอันสิอันยื่นผ้าขนหนูให้ในเมื่อเห็นว่าเสื้อผ้าเธอบ่ใส่ว่าซั่นแหมเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะจ้ะเป็นประสบการณ์ในการทำงานโรงแรมที่พบพ้อนี่ก็เป็นหนึ่งในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ดาเอิ้นว่าแขกโรคจิตเนาะมาเว้าสู่ฟังเอ่อหลังจากดาเซาเฮ็ดงานโรงแรมมาเท่าใดอันประมาณห้าหกปีแล้วเนาะพี่น้องจ๋าแต่ว่าดาก็ชอบงานใหม่ของดามากเลยแหละงานเก่าก็ถือว่าดีระดับหนึ่งแต่ละจุดแต่ละหม่องคันแม่นเฮามาอันหาจุดดีเฮาก็จะเห็นจุดดีพี่น้องจ้ะแต่ว่าหากเฮาหาจุดบกพร่องเฮาก็จะเห็นแต่จุดบกพร่องเนาะนี่พี่น้องบรรยากาศฟังนี่เนาะจ้ะแต่ว่าดาว่าคือว่าบ่ว่าอยู่ไสเนาะจ้ะสิ่งที่เฮาต้องมีคือความอดทนพี่น้องจ้ะบ่ว่าจะสถานการณ์ใดเนาะหากเฮามีความขยันมีความอดทนเฮาก็อยู่ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะหากเฮาขาดตรงจุดนั้นอยู่ไสก็อยู่ลำบากพี่น้องหากเฮาบ่มีความอดทนบ่มีความขยันนี่เนาะจ้ะบรรยากาศหนาวหนาวหนทางที่จะไปช้อปปิ้งเนาะจ้ะตรงจุดนี้ก็จะเป็นแหล่งอุตสาหกรรมเนาะเป็นโรงงานหลายๆโรงงานเนาะจ้ะพี่น้องจุดนี้เป็นแหล่งอุตสาหกรรมกล้องอาจจะบ่นิ่งกล้องอาจจะบ่ดีแต่ว่าดาคิดว่าจุดประสงค์ดาดาจะอันมาแชร์ประสบการณ์มาเว้าเนาะจ้ะแต่ว่าภาพวิวที่ถ่ายก็เพียงแต่ว่าเป็นส่วนประกอบให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะพี่น้องหลักๆก็คือมาแชร์ประสบการณ์เนาะอ่าสมัยดาเฮ็ดงานโรงแรมเมื่อ คันเว้าแล้วเริ่มต้นดาเฮ็ดงานโรงแรมเมื่อสิบห้าปี เนาะสิบหกปีเนาะจะเกือบสิบหกปีเริ่มต้นเฮ็ดงานโรงแรมที่แล้วเนาะ ตอนนั้นนะค่าแรงเนาะจากค่าแรงงานโรงแรมนั่นน่ะจะถูกกว่างานโรงงานเยอะพี่น้องจ้ะ ค่าแรงขั้นต่ำของงานโรงแรมจะไอเริ่มต้นแค่เจ็ดเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แม่พี่น้องดาเริ่มต้นเนาะจ้ะ แต่ว่า กะสมัยนั้นน่ะเฮามีงานก็ถือว่าดีที่สุดแล้วพี่น้องจ้ะแฮงเฮาบ่มีอัน คนอุปถัมภ์ค้ำชูเนาะจ้ะ งานก็คือโอ้ยเห็นหนทางย่างพี่น้องจ้ะอย่างน้อยเฮามีรายได้เนาะจ้ะ นี่เป็นมุมเนาะจ้ะ นี่แหละฮอนตะเว็นก็กำลังออกพี่น้องแม่นตะเว็นออกกะ ยังหนาวเย็นมื้อนี้หนาวสุดๆคือว่า หิมะบ่ตกแฮงแต่ว่าบรรยากาศแบบนี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดให้หนาวเนาะ เห็นหิมะแล้วก็อันจ่มว่าอ้าวหิมะคือบ่ไปตกอยู่แคลิฟอร์เนียเพิ่นว่าซั่นไฟไหม้ก็ดอกสิได้อันมอดไฟลงแหน่ว่าซั่นแหมพี่น้องในความคิดของดาเนาะจ้ะ เนี่ยแถวมิชิแกนนั่น หิมะส่ำนี่ก็ถือว่าหนาวสุดๆตั้งแต่ว่าอั่น ที่สำคัญเนาะจ้ะคิดพ้อทั้งรัฐแคลิฟอร์เนียเนาะ ที่เบิ่งข่าวแล้วไฟไหม้ลุกลาม บ่จบบ่สิ้นแหมจั่งยามใดจั่งสิเซา การคิดว่าหากหิมะไปตกอยู่พู้น ก็สิช่วยดับไฟได้ว่าซั่นแหมตกแรงๆว่าซั่นสาธุเทวดาฟ้าดินเนาะจ้ะนั่นก็คือออกนอกเรื่องเนาะ ออกนอกเรื่องจากการงานจากประสบการณ์เฮ็ดงานโรงแรมแล้วเจอแขกโรคจิตเนาะจ้ะ เอาดาก็สิทยอยแชร์ประสบการณ์นิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะ ไอ้เพื่อว่า ให้เพื่อนๆได้รับฟังเนาะ ว่าชีวิตอยู่ในเมืองนอกนั่นน่ะเป็นจั่งใดแหน่แต่ละคนชีวิตก็ต่างกันเนาะจ้ะพี่น้อง บางคนก็โชคดีสุขสำบายบ่ได้เฮ็ดหยัง มีอันคนอุปถัมภ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแต่บางคนก็ต้องเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสิมีชีวิตต่อไปเนาะ เพราะว่า ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปนะคะผู้คนว่าบ่ แต่ว่าสำหรับดากะเป็นคนสู้ชีวิตเนาะ กับปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์พี่น้อง สถานการณ์แต่ละแบบแต่ละอย่างเนาะจ้ะก็ปรับเปลี่ยนไปเพื่อสิมีชีวิตอยู่รอดได้ ตรงนี้เป็นโรงงานเปิดใหม่โรงงานนี่ ไอ้สร้างเมื่อ สี่ปีที่แล้วพี่น้องจ๋าเขาสร้างโรงงานนี่แล้วแล้วใช้เวลาบ่ถึงปีแหมพี่น้อง แล้วเขาก็มาเปิดเนาะแต่ก่อนแถวนี้จะเป็นป่าเต็มพี่น้อง แล้วอัน คิดว่าคนมาซื้อที่เนาะเขาก็ถางป่าลงถมที่ขึ้นแล้วก็สร้างโรงงานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว เปิดโรงงานใหม่พี่น้องจ้า โอเคจ้าดาก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมเด้อจ้า มื้อนี้บ่ได้อันโซหนาแพ้เว่เอาตั้งแต่ภาพวิวมาให้เบิ่งกับเสียงแหบๆนี่แหละพี่น้องจ้า แล้วพ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้รักๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ